จากคลิปที่แล้วที่เราเคยบอกว่าคนเราเนี่ยเวลาอยู่กับเพื่อนหลายๆคนเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบ เวลาอยู่คนเดียวก็จะเป็นอีกแบบ ซึ่งหลายคนก็จะไม่เคยรู้ว่าเวลาอยู่คนเดียวเนี่ยเรามีโมเมนต์แบบนี้กับเขาด้วยนะ ซึ่งบอกเลยว่าวันนี้เป็นคลิป part ที่สอง ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปนั่งดูกันได้เลยครับ เรื่องแรกในวันนี้ก็คือ เราชอบจินตนาการตอนสระผม ฉันเชื่อว่าหลายคนต้องเป็นอย่างแน่นอน ว่าชุดที่เราสระผมนั้นจะต้องมีผีสางนางไม้อยู่ข้างหลัง ฉะนั้นทุกครั้งที่เราสระผมเนี่ยเราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องแบบรีบล้างรีบสระให้มันเสร็จๆไม่อย่างนั้นเนี่ยผีเนี่ยอาจจะเอื้อมมือมาจับที่หัวเราก็เป็นได้ บางคนนี่ลงทุนมาก พยายามลืมตาดูรอบๆแม้ว่าจะแสบตาก็ตามเป็นไหมสองกลัวผีแต่ชอบดูหนังผีก็ไม่รู้ว่าเป็นความอยากรู้อยากเห็นหรือเปล่าใช่ไหมทุกครั้งที่มีรายการผีภาพยนตร์ผีละครผีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมชอบฉายช่วงกลางคืนแล้วเราก็เป็นคนหนึ่งที่กลัวผีสุดท้ายเนี่ยเราแก้ปัญหาด้วยการดูครึ่งจอหรือว่าจอเล็กๆอะไรก็ได้ที่ไม่เต็มจอถามว่ากลัวไหมกลัวแต่เพราะว่าความอยากรู้อยากดูก็เลยจำใจต้องดูมันดูเสร็จแล้วก็ไปมโนและกลัวเข้าไปอีกเนี่ยเป็นไหมเอาเป็นว่าสายครึ่งจอหรือว่าจอเล็กเม้นใต้คลิปเลยนะจ๊ะสามทักผิดคนฉันเชื่อว่าหลายคนต้องเป็นเหมือนฉันอย่างแน่นอนเวลาไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยไปเจอบางคนที่หน้าตาคล้ายกับคนที่เราเคยรู้จักอย่างหมอกเงี้ยเคยอยู่ครั้งหนึ่งเว้ยตอนที่เรียนอยู่มหาลัยอ่ะไปเจอเพื่อนคนหนึ่งหน้าตาคล้ายๆกับไอ้ดาวก็เลยไปทักมันว่าดาวก็คุยกันไปคุยกันมาผ่านไป สามสี่ ปีเพิ่งรู้ความจริงว่ามันไม่ได้ชื่อดาวแล้วมันเป็นใครก็ไม่รู้แต่หน้ามันคล้ายกับคนที่ชื่อดาวมากส่วนดาวตัวจริงเนี่ยไปเรียนที่กรุงเทพอ้วนตุบเลยคือเปลี่ยนไปจนจำไม่ได้อ่ะนี่แหละความที่แบบไม่เช็คให้ดีก่อนอ่ะนะแต่ก็น่าแปลกว่าทำไมอีนั่นก็ไม่ได้บอกว่าฉันไม่ได้ชื่อดาวสงสัยประมาณว่าอ่ะให้ชื่อดาวก็ชื่อดาวก็ได้วะอย่างเงี้ยเนาะสี่คุยกับแมวต้องบอกเลยว่าช่วงโควิดเนี่ยทำให้หลายคนนั้นกักตัวอยู่บ้านไม่ไปไหนหลายคนก็เลยหันไปสนใจเรื่องของหมูหมากาไก่เพิ่มขึ้นทำให้เราเนี่ยได้พูดคุยกับมันมากขึ้นแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนก็คือเราหลายคนชอบคุยกับหมาแมวทั้งที่มันนั้นไม่สามารถตอบโต้เราได้และเราก็พยายามแบบคุยเป็นตุเป็นตากับหมากับแมวมันก็นั่งมองหน้าเราเราก็เข้าใจว่ามันนั่งฟังอยู่แต่ความเป็นจริงมันอาจจะแบบว่างงอยู่พูดอะไรของมันวะไอ้มนุษย์พวกนี้เนี่ยเป็นไหมนั่งคุยกับหมากับแมวเนี่ยห้าลืมกินข้าวเฮ้ยอันนี้มันเคยเป็นบ่อยมากเลยนะบางทีเราทำอะไรเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยรีบอาบน้ำนอนเลยสักพักกลางดึกเอ๊ะทำไมหิวข้าวจังเพิ่งมานั่งโอ้ยตั้งแต่เช้ายังเย็นฉันลืมกินข้าวเรื่องเรื่องนี้ถามว่าเคยเป็นไหมบอกเลยว่าเคยเป็นแล้วก็บ่อยมากเวลาทำอะไรแบบจดๆจ่อๆอย่างเงี้ยก็จะแบบลืมเรื่องกินข้าวไปเลยพวกแกเคยเป็นไหมถามจริงๆเรื่องที่หกชอบดมหนังสือเอออันนี้หมอกเป็นนะใครที่เคยดมหนังสือเนี่ยจะรู้กันดีว่าหนังสือสมุดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของมันบางแบรนด์ก็แบบกลิ่นเปรี้ยวๆบางแบรนด์ก็แบบกลิ่นหวานๆซึ่งมีกลิ่นที่แบบคละคลุ้งแตกต่างกันออกไปเว้ยแล้วหมอก็เป็นคนหนึ่งที่แบบชอบซื้อหนังสือใหม่ๆมาและก่อนที่จะอ่านมันเนี่ยต้องนั่งดมก่อนว่ามันเป็นกลิ่นอะไรเอาเป็นว่าใครก็ตามที่ไม่เคยดมหนังสือเนี่ยลองดมดูสิว่ากลิ่นกระดาษเนี่ยมันหอมแค่ไหน เจ็ดชอบกินลิปมัน คือตอนเป็นเด็กเนาะเวลาปากแห้งปากแตกอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็จะเอามาละลิปมงลิปมันทาปากให้ บางครั้งก็เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยกลิ่นบลูเบอรี่แล้วมันหอมมากเราก็เลยแอบเอาแบบลิปมันของแม่ไปโรงเรียน แล้วก็แอบเอาไปชิมเอาไปเลียๆอย่างเงี้ยแม้มันจะมันๆไม่มีรสชาติอะไรก็ตาม แต่ว่ามันก็ออกหวานๆนิดๆแต่มันก็อร่อยอีกแบบอะแกเข้าใจไหมซึ่งนอกจากหมอที่ทำแบบนี้แล้วเนี่ยก็เคยเห็นเพื่อนคนอื่นก็ทำตามเหมือนกันเป็นประเพณีหรือเปล่านี่ไม่รู้เอาเป็นว่าใครเคยทำเนี่ยฝากคอมเมนต์ด้วยนะว่าทำบ่อยแค่ไหนแต่ต้องแกล้งหัวเราะทั้งที่เราไม่ตลกเคยไหมเวลาเรียนที่โรงเรียนเงี้ยแล้วแบบครูเล่นมุกตลกตลกมาแล้วเราไม่ขำอ่ะจะไม่ขำก็ไม่ได้อีกเดี๋ยวครูเสียใจสุดท้ายต้องแบบ <laughs> ขำจังเลย ทั้งที่มันก็ไม่ได้ขำเลยอ่ะไม่ขำไม่พอนะบางทีครูก็เล่นรัวๆเราก็แบบ <laughs> รัวๆเหมือนกันสุดท้ายพอเรากลับมาที่บ้านอยู่คนเดียวเนี่ยมุกของครูก็จะลอยขึ้นมาในหัวฟุบขึ้นมาทันทีทันใดสุดท้ายแล้วก็แบบทำไมมุกนี้มันตามราวีฉันจังเลยวะอะไรอย่างงี้เรื่องที่เก้าชอบมโนตัวเองฉันเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเคยเป็นนะเวลาเข้าห้องน้ำหรือว่าไปที่ไหนก็ตามที่มีกระจกเนี่ยชอบส่องแล้วส่องอีกแล้วก็จับหน้าเราทำไมหน้าเรามันทั้งดูดีอะไรขนาดนี้หล่อเหลาสวยงามฟุ้งฟิงหน้าเนียนกริบคุยคนเดียวแบบเป็นตุเป็นตะชมตัวเองแล้วชมตัวเองอีกแล้วก็มีความเขินแป๊บๆแล้วก็เอาอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเคยเป็นเปล่าถามจริงเหมือนเดิมเว้ยเรื่องที่สิบวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของทุกคนใครมีเรื่องราวอะไรก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยแล้วกันว่าตัวเองนั้นอยู่คนเดียวนั้นชอบทำอะไรมากที่สุดฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผม Pjmok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย